ไม่ใช่รูปู1,000,000%ครับ นี่ครับ รูไปทางนี้แล้วก็ทางนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับผมเพิ่งเคยเจอครับ ที่มันเอาหอยไปกินไม่แปลกพี่น้อง แต่หอยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมขาวๆยังไม่เน่าดีเลยแปลว่ายังกินไม่หมดเลยครับผม เนี่ย โหแล้วรูยังใหญ่ แขนเข้าได้สบายเลยครับผม โอ้ปลาไหลร้อยละปลาไหล1,000,000%ครับผม มากินข้าวกันครับ เอาละ นี่ห่อข้าวมาครับผมแกงขี้เหล็ก ของแม่ครับโอ้โหทำสดๆใหม่ๆยังอุ่นๆอยู่เลยครับผม จุงกระแม่บอมบกุกเนี่ยครับผมสวัสดี FC และเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้พามาหาปลาไหลอีกเหมือนเดิมครับผม ก็มาในเหยื่อเนื้อไข่แดงครับ เอา ไข่แดงหมักหมูนี่ครับผม นี่หมักเรียบร้อยหั่นใส่เรียบร้อยเป็นชิ้นๆครับผม เบ็ดโชกุนเบอร์9นะครับมาหมายเดิมครับหมายที่แล้วนะครับผม หมายคลิปที่แล้วก็มาพานรันแต่ว่าวันนี้พานรันไม่มานะครับผม มาคนเดียวนะฮะ ไปแบกฝั่งนู้นมีรอยแบกหมดเลยครับผมแล้วก็ลงไปในน้ำก็ไม่เจอดูอะไรนะครับ ถามว่าจะไปหมายอื่นได้ลองแวะมาตรงนี้ก่อน แวกนิดเดียวเจอรูปปลาไหลเลยครับรูยังใหญ่เลยครับผม ก็เจอรูปปลาไหลใหญ่ๆเท่านั้นเลยครับ คลิปที่แล้วก็ใหญ่ๆไปที่ไหนก็ใหญ่หมดพี่น้องแต่ว่าตัวใหญ่ๆยังไม่ได้ได้แต่ตัวเล็กครับผม นะฮะเดี๋ยวลุ้นว่าวันนี้จะได้ตัวใหญ่บ้างไหมนะครับผมไปเราไปใส่กันเลยครับผมมั่นใจว่าไม่ใช่รูปู1,000,000%ครับ นี่ครับ รูไปทางนี้แล้วก็ทางนี้ครับผม เดี๋ยวเราจะใส่เลยนะครับผม เอาละครับใส่เลยครับผม โอ้หลุด จากไม้ครับ สักครู่สักครู่ อึ๊บ อึ๊บ เอาละ ลองทางนี้ดูครับ ดูลงน้ำครับผมทางใหม่นิดนึง อยากแย่ลึกกว่านี้อีกนิดนึงครับผม ตะกี้นี้มันตื้นไป ตะกี้นี้มันตื้นไป เอ๊ะ มันชอบหลุดไง เอาละใส่ครับ เรียบร้อยครับผม แล้วก็มัดเชือก สภาพไม้ครับนี่ครับเป็นกอไผ่ตรงนู้น ไม่น่าจะมีรูเดี๋ยวจะลองลงน้ำหาดูครับ นี่ หาลำบากนิดนึง มันเป็นต้นหนามครับเนี่ยแบบเนี้ย หนามเยอะมากครับผมแต่ก็จะพยายามหาครับ น่าจะมีอีกครับผมไปครับเจอรูที่สองครับนู่นอยู่ ข้างในนู่นครับอยู่ลึกมากครับผม หมายถึงว่าห่างจากฝั่งอ่ะประมาณเมตรกว่าครับเพิ่งเจอรูตรงนู้นนะแล้วก็รูนี้ครับผม เพิ่งเคยเจอครับ ที่มันเอาหอยไปกินนะไม่แปลกพี่น้อง แต่หอยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมขาวๆยังไม่เน่าดีเลยแปลว่ายังกินไม่หมดเลยครับผม เนี่ย โหแล้วรูยังใหญ่ แขนเข้าได้สบายเลยครับผม โอ้ปลาไหลร้อยละปลาไหลล้านเปอร์เซ็นต์ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปใส่ อันนู้นก่อนดีกว่า ดูครับเพิ่งเจอสดๆปกติจะเจอแต่หอยเน่าที่มันไม่มีเนื้ออยู่แล้วครับ อันนี้เพิ่งเจอ ไปฮะไปใส่กัน โอ้น้ำเยอะ น้ำเยอะน้อย ว้าว มีแต่น้ำ เดี๋ยวผมจะใส่รู ซ้ำรูเดิมที่พันนั้นใส่ไว้ครับดูนี่ครับที่ว่าหย่อนปุ๊บมันกัดปั๊บเลย แต่ว่าพอมาดึงปรากฏว่าไม่ติดนะครับใส่ซ้ำก็ไม่กิน เดี๋ยววันนี้ลองใส่ใบใหม่ครับผมไปนี่นะครับผม ใส่มันเข้าไป เอาละ มากินข้าวกันครับ เอาละ นี่ห่อข้าวมาครับผมแกงขี้เหล็ก ของแม่ครับโอ้โหทำสดๆใหม่ๆยังอุ่นๆอยู่เลยครับผม แกงขี้เหล็กครับ น้ำลายไหล <laughs> ก็ข้าวครับ ข้าวเหลือก้นหม้อครับนี่ จัดเลยครับผม ก่อนกินข้าวครับเดี๋ยวขอ ว่าเจ้าที่เจ้าทางแป๊บนึงครับผม ข้าว นมข้าว หิวแล้วครับ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วค่อยไปหาต่อครับ หาดูปลาไหลต่อ เอาละ ไป เรียบร้อยครับ สาธุมาเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขากินข้าวผมเด้อ ขอได้ปลาไหลใหญ่เด้อขอยอดวิวหลายๆปิดปักปังๆทุกคลิปสาธุเอาละ ไปกินข้าวครับ แกงขี้เหล็ก เดี๋ยวเรา ผมชอบแบบราดนะราดแบบชุ่มๆเลย ไม่ชอบกินนะถ้าเกิดกินคนเดียวนะ หรือกินคนเดียวนี่คือจะตักราดเลย โอ้หอมครับ มาครับทุกคน แซ่บๆบรรยากาศริมคลองครับ โคตรอร่อยเลยทุกคน รูที่พานรันใส่อะ รูใหญ่มากครับ ขนาดนี้เลย ไม่เข้าใจว่าเมื่อวานที่มากินอ่ะ อาจจะเป็นตัวเล็กหรือเปล่า เดี๋ยวจะขยายความนิดนึง รูปปลาไหลใหญ่เนี่ย มันไม่ได้แค่ตัวรูหนึ่งรูมันไม่ได้แค่มีแค่ตัวเดียวครับ มันจะรูมันจะเชื่อมกันถ้ามันอยู่ใกล้กันนะมันเหมือน ถ้าเป็นผึ้งก็เหมือนพวกสัตว์สังคมหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะแต่ว่ารูมันเชื่อมกัน ตัวเล็กเข้ามาในรูตัวใหญ่ได้เงี้ย มันก็ว่ายไปว่ายบางทีมันออกไปหากินไอ้ตัวอื่นมันก็มา อะไรแบบเนี้ยนะครับ ออกไปหากิน อื่นก็มาแล้วก็ว่ายไปว่ายมาเราใส่ไปปุ๊บไอ้ตัวเล็กมาเจอพอดีครับ รูใหญ่ก็เลยได้ตัวเล็กนะครับผม แต่ถ้าเราใส่รูเล็กเนี่ยตัวเล็กแน่นอน 100% ครับผมเลยเลือกที่จะใส่รูใหญ่แล้วก็ เสี่ยงดวงมาดูครับว่าจะได้ตัวใหญ่ไหมครับ ตั้งแต่เปิดฤดูกาลปีนี้มาเนี่ย ยังไม่ได้ตัวใหญ่เลยนะครับได้ตัวเล็ก ถ้าใส่รูขนาดเนี้ย รูประมาณ2 นิ้วเนี่ยบางทีผมก็ไม่ใส่ครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าเกิดมันได้มาก็ประมาณไม่ถึง2 นิ้วหรอกตัวเล็กกว่า2 นิ้วแน่นอนครับ ก็เลยไม่ใส่เน้นใส่ว่ารูแบบใหญ่ๆ แบบเนี้ยทำแขนเนี่ยผมชอบครับก็ใส่เลยแบบนั้นคือ มีสิทธิ์ได้ตัวใหญ่ครับ ช่วงนี้อาหารมันยังเยอะก็เสี่ยงครับบางทีใส่แล้วก็ไม่กิน อันไหนใส่ไว้ไม่กินเราก็จำหมายไว้ครับ ปกปิดไว้ก็ได้ พอช่วงหน้าแล้งเพื่อก็มาดู พอน้ำแล้งน้ำลงเนี่ยปลาไหลนกก็จะทำรูจากตรงนี้ พอลงน้ำลงไปเพิ่มก็ทำรูไปอีกนะครับ ที่ผมหารูในน้ำเจอเพราะว่าเดี๋ยวพอน้ำลด มันก็จะไปเปิดไอ้ตรงที่รูที่อยู่ในน้ำนั่นแหละนะครับมันจะลดลดลงมันก็ทำรูตามเจาะรูตามระดับน้ำลงไปครับ ประมาณนั้นนะครับผมพอน้ำขึ้นมันก็ จะขึ้นมารูเดิมที่เคยเจาะไว้นะครับหรือไม่ก็เจาะรูเพิ่ม พอดินมันอ่อน ครับ บางทีไปอยู่รูปูก็มีเจาะรูปูเพิ่ม รูหนูก็มีนะครับ ไปอยู่ในรูปูเอ้ยรูหนู รูใหญ่มันเสียอย่างหนึ่งปลาช่อนเล็กมันเข้าไปได้ครับ ชอบเข้าไปกิน หมดแล้วอ่ะ มันอร่อยเลยครับ ขมอำลำ ชอบมากเลย แกงขี้เหล็กนี่คือของโปรดเลยครับ โอเค อิ่มแล้วครับผม ไป เดี๋ยวไปหาดูปลาไหลต่อครับ หมายคลอง
ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ต้องกลับบ้านแล้วครับผม จะ 5 โมงแล้วนะครับ ออกมาตั้งแต่เที่ยงกว่าๆครับผม ก็ใส่ไว้ประมาณ 6-7 หลังครับ ดูว่าจะเป็นยังไง ใส่ซ้ำ 3 รูนะครับ ใส่เพิ่มอีก 3-4 รูนะครับผม รูใหญ่ โอ้โห เอาหอยกินสดๆนั่น น่าลุ้นมากเลยครับผม แล้วก็รูที่พานันใส่แล้วกินแล้วไม่ติดนะครับ ดึงขึ้นมาแล้วหลุดนะครับผม ผมก็ใส่ซ้ำ ไม่รู้พรุ่งนี้ว่าจะเป็นยังไง เพราะว่ารูนั้นใหญ่มาก โอ้ เสียสุดยอดเลยนะ มาดูตอนเช้าครับผม ไปกลับบ้านก่อนครับผม สวัสดีตอนเช้าจ้า มันลุ้นกันครับ ตื่นเต้นมากๆเลยพี่น้อง มีแต่รูใหญ่ๆ ใส่ไปแค่ไม่กี่รูครับ แต่เน้นรูใหญ่ครับผม รูใส่เก่า ใส่รูเก่าพานรันที่กินแล้วไม่ติด รูนั้นรูใหญ่มากครับผม กัดคามือพานรันเลยครับ แต่พอดึงออกมาไม่ติด ใส่ไปก็ไม่กิน ใส่ซ้ำเมื่อคืนนี้ครับ ใส่ซ้ำเมื่อวานนี้หนึ่งครั้งคืน มาดูว่าจะกินหรือเปล่าครับผม แล้วก็ฝั่งนู้นรูใหญ่ที่เอาหอยไปกินแล้วดึงหอยออกมาแล้วหอยยังสดๆอยู่นะ หอยยังไม่เน่าดี ยังกินไม่หมด ไปลุ้นครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปครับผม ก่อนอื่นมาลุ้นตรงนี้ก่อนครับ มี 2 จุดครับ จุดในน้ำจุดหนึ่งแล้วก็บนบกจุดหนึ่งครับผม เดี๋ยวเอากระเป๋าก่อน นี่ตรงนี้ในน้ำจุดหนึ่งครับ ดูอยู่ในน้ำเลย อุ๊ย โอ้โห อะไรเนี่ย ใครมาใส่เบ็ดอะไรไว้แบบนี้วะเนี่ย โอ้โห ใส่แล้วไม่กู้ครับ โอ้ อันตราย เดี๋ยวคนเดินเหยียบ ชูวับ ตึงไหมตึงไหมอยู่นี่ครับ อยู่นี่อยู่นี่ ตึงไหม เชือกตึงหรือเปล่า ไม่ตึงครับผม ไม่กินครับ เอาเฮ้ยทำไมเชือกไปทางนั้นวะ เฮ้ย นี่ใส่ไปทางนี้พี่น้อง ออกมากินนอกรูหรือเปล่าเนี่ย ไหนเชือกอยู่ไหน เฮ้ยติดเลยทุกคนเดี๋ยวตั้งกล้องแป๊บนึง แต้มแรกมาแล้วครับทุกคน นี่ครับ โอ้แต้มแรกตัวเล็กอยู่ครับผม รูบักใหญ่เลยอ่ะเดี๋ยวผมปลดแป๊บนึงครับผม อ่ะเอาขึ้นมาแล้ว โอ้โห รูบักใหญ่เลยครับผม รูใหญ่มากรูเท่านี้ อยู่ในน้ำครับ ตัวเล็กมากินก่อนอ่ะโอเคครับผมแต้มแรกมาแล้วครับ อ่ะไปดูเพิ่มครับ หนาวอากาศเย็นครับ อากาศเย็น เชือกตึงไหม เฮ้ยเชือกตึงเว้ยเฮ้ย เอาแล้วทุกคน เชือกตึงเชือกตึง เดี๋ยวดูฝั่งนี้สิผมใส่สองรูครับ น่าจะรูเดียวกันนั่นแหละ มีรูลงน้ำอันนึง อันนี้ล่ะ อันนี้ไม่ตึงครับ อ๋อนี่หมด เหยื่อหมดเฉย รูเก่าพานรัน จะหมานไหม โอ้ โอ้ลงไม่ได้ครับโอ้ตรงนี้ ครับนึกว่าดึงสู้ ถ้าดึงสู้นี่คือติดแน่นอนนะครับเอาละโอเค ได้แล้ว มาดูครับว่าจะติดไหม โอ้หลุดอีกแล้วพี่น้อง ดีมากนี่ไม่ติดครับ เหยื่อไม่หมดด้วย โอ้โหแปลกมากเลยดูดิ อาจจะเจ็บปากตั้งแต่ตอนนี้มั้ง เราไปดูไอ้ตัว สองรูนะครับขอให้มันหมานขอให้ติดครับผม รูนี้ผมก็หวังว่าขอให้กินแต่ กินไม่ติดโอ้ เสียดายเลยครับผม ดึงไปแต่ไม่กลืน ผมว่าอาหารมันยังเยอะอยู่นะนี่ยังไงไม่รู้มันอาจเจ็บปาก เดี๋ยวรออีกสักอาทิตย์หนึ่งครับผม อาจจะหาเหยื่อมาเปลี่ยนนะครับหรือไม่ก็ รอให้มันเงียบๆก่อน เดี๋ยวดูตรงนี้ดีกว่าเดี๋ยวลุ้นครับผม
ตรงนี้ครับของจริง ของแท้ของแท้ ผมเอาใบไม้ปกไปครับกลัวคนมาดู ตึงหรือเปล่าครับ เชือกตึงไหม เฮ้ย เฮ้ยเชือกตึงเว้ยเฮ้ยทุกคน เชือกตึงว่ะเชือกตึง นี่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  โอ้ไม่ตึงเอ้ย มันก็ไม่ถึงจะตึงมากครับขออภัยพอดี ข้องมันหล่นครับ นี่ฮะ แล้วอันนี้อีก โอ้อันนั้นก็ตึงครับผม อันนั้นรู้สึกจะตึงเปี้ยเลย นู่นครับเดี๋ยวนะตั้งกล้องแป๊บนึงครับผม มาลุ้นอันแรกก่อนครับ ยิงอันนี้ก่อน ตึงไหมเดี๋ยวนะ กดอันนี้ก่อนครับ ไม่ตึงมากนะ เฮ้ย เหมือนเชือกจะขยับนิดนึงครับ โอ้เซ็งเลยครับ เอาหอยไปกินใหม่ๆเลยพี่น้องไม่ติดครับ
อีกอันหนึ่งครับผมมาดูกันว่าจะได้ไหม โอ้ยนี่ได้แต้มเดียวอยู่เลย <laughs>
มีแต่รูใหญ่ๆทั้งนั้นทำไมไม่ติด โอ้โห ดึงไม่ขึ้นครับ โอ้ มันเฉยพี่น้อง มาแล้วมาแล้วโอ้โห นี่ครับ กินครับผม โอ้โหนึกว่าไม่ได้ นี่ครับโอ้โหน่าจะกินตั้งแต่ช่วงเย็นครับ ตัวแข็งโป๊กเลย นะฮะ2 แต้มครับผม เต็มแจมครับ โอเค เอาละครับผมก็กลับบ้านครับผมได้มา2 แต้มครับ รูใหญ่ๆกินไม่ติดเลยครับผม เชือกตึงซะเปล่าแต่ไม่ติดครับ เซ็งเลยครับผม ใหญ่มากเอาหอยไปกิน โอ้ถึงไม่เป็นไรแล้วเปิดไม้ไว้ เดี๋ยวพอ น้ำมันแห้งน้ำมันลดเดี๋ยวก็ ค่อยมาว่ากันครับค่อยมาหา ตอนนั้นก็ค่อยหาให้เจอว่ารูอยู่ตรงไหนครับ จนได้มา2 แต้มก็โอเคอยู่ ครับดีกว่าแห้วนะฮะ อันนี้ก็ว่าจะเอาไปขายครับผม ช่วงนี้ก็จะหาปลาไหลขายครับ นะฮะแถวบ้านผมก็กิโลละ200ถึง250ครับตัวใหญ่ตัวละ5-6 ขีดขึ้นไปเนี่ย รวมๆกันเนี่ยก็จะเป็นโลละ250ถ้าตัวเล็กๆแบบนี้ก็โลละ200ครับผม ไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับสวัสดีครับ